สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูเด็กนักเรียนญี่ปุ่นเดินกลับบ้านนะคะ มานามิจะต้องเดินกลับบ้านโดยการข้ามถนนหนึ่งสายนะคะ ก็คือมีไฟแดง ตอนนี้กำลังเดินข้ามถนน
มิกุเหรอเมื่อกี้ ไป
ถามว่ามากับใคร น่า จะกลับมากับเพื่อนนะคะทางเดียวกัน
go go ไป go ไป let's go จีจี้ตามมาแล้ว
พอดีมารับ ปกติจะ ไม่รับนะคะ
go go go
จะให้เขาเดินกลับเองถึงบ้าน ประมาณหนึ่งกิโล เดินเร็ว มากนะคะ
go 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 มิกุเดินอ้าวมาม่าดูมิกุดิเดินไปตรงไหนอ่ะ มิกุเขาเดินไปตรงไหนอ่ะ
เริ่มเลย
นานา นานา มิกุเดินไปตรงๆใช่ไหม พาสรอซันไหม